ข้อไหนก็ได้นะเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับทุกๆข้อเนี่ยมีโอกาสที่น้องๆส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำแน่นอน พี่พูดอย่างนี้เลยนะเพราะว่าใครที่มีข้อสอบอยู่ในมือ และสอบเมื่อปีที่แล้วนะครับน้องก็เปิดขึ้นมาพร้อมพี่ตุ๊กได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับพี่บอกเสมอว่าในมุมของพี่เนี่ยจะต้องไม่ใช้ความรู้เยอะ จะต้องไม่ใช้ความรู้เยอะถ้าน้องได้สูตรแล้วปัญหาไม่เกิด แต่ปัญหามันเกิดขึ้นไปแล้วสำหรับน้องๆส่วนใหญ่นะเพราะฉะนั้นน้องดูอ่ะต่อมา ก็เป็นตอนสอง เวลาที่มีโจทย์ลักษณะนี้นะครับต่อมาถัดมา มันคืออีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ลักษณะการแบบนี้มันคือการตั้งสมการขึ้นมาสองอัน แล้วเดี๋ยวก็จับมาหารกันมุกก็จะเป็นอย่างนั้นตลอด แต่พี่ตุ๊กมาพูดในมุมของคนที่ ที่มีปัญหานะทุกคนฟังให้ดีนะ คือมันต้องมีปัญหาแหละไม่งั้นคะแนนไม่ออกมาเป็นแบบนั้น อ่าเพราะฉะนั้นในในกลุ่มคนที่ทำได้เนี่ย น้องก็ทำตามปกติไปได้เลยนะครับแต่พี่พูดในมุมของคนส่วนใหญ่ ที่ทำไม่ได้ณเวลานั้นนะมันมีข้อแม้นะครับว่าในเวลานั้นน่ะมันแปลว่าคนส่วนใหญ่เราทำไม่ได้นะ นะจะด้วยว่าคิดช้าหรือเชื่อมโยงข้อมูลเชื่อมลึกไม่ได้อะไรก็ตามแต่มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเพราะในมุมของพี่ตุ๊กเนี่ยพี่จะเดาแล้วนะ อนุภาคมวล M มีพลังงานจลน์เท่านี้นะครับ ความยาวคลื่นเท่านี้นะครับ ต่อมาประโยคนี้สำคัญนะต่อมานะครับ อนุภาคนั่นหมายถึงอนุภาคนี้ไหม มันอนุภาคเดียวกันไหมนะครับ มีพลังงานจลน์นะเพิ่มขึ้นเป็น อ่าแล้วก็ถามว่านะครับความยาวคลื่นอันนี้จะเป็นเท่าไหร่ เนี่ยพออ่านโจทย์เสร็จปุ๊บนะทุกคนในเวลาปกติ น้องๆส่วนใหญ่จะต้องตีความแล้วนะครับนะแล้วก็ต้องเตรียมสูตรเตรียมอะไรแต่ในมุมของพี่ตุ๊กเนี่ยนะครับให้ไปดู choice ก่อนว่าให้ choice เนี่ยมีข้อสังเกตอะไรไหมนะครับสิ่งแรกที่พี่ตุ๊กเห็นก็คือ สอง choice เนี่ยเด่นขึ้นมาเลยเพราะมี M มีมวลเข้าไปเกี่ยวข้อง น้องดูดีนะ มีมวลเข้าไปเกี่ยวข้อง แล้วพี่ตุ๊กก็บอกน้องเลยเลยว่าในทันทีทันใด ที่พี่เห็นแบบนี้ คือมันมีการว่าพลังงานจลน์ อ่านะครับมันเพิ่มขึ้น พลังงานจลน์มันเพิ่มขึ้นพลังงานจลน์เนี่ยขึ้นอยู่กับสองตัวนี้ ในสูตรนี้ แต่การที่พลังงานจลน์มันเพิ่มขึ้น มันไม่มวลก็ความเร็วต้องเพิ่มขึ้นแต่น้องว่า เขาใช้คำว่าต่อมาเนี่ยมันมวลเดิมป่ะมันตัวเดิมไหม มันคนเดิมไหม คนเดิม พุงจะใหญ่ขึ้นมวลเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ คิดเล่นนะพี่ทุกพูดเล่นๆสบายๆนะครับไม่ คุณเป็นอนุภาคมวลต้องเท่าเดิม แปลว่าความเร็วเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้น พลังงานจลน์เพิ่ม มวลมันเป็นอนุภาคเดิมต่อมาอนุภาคนี้นะครับมีพลังงานนี้ แปลว่าไม่เกี่ยวกับมวลนะนะครับก็ไปเลยเนี่ย โอ้โห สามช้อยนะครับน้องก็ต้องช่วยพี่ตุ๊กดูแล้วว่าข้อสังเกตของเราเนี่ยคืออะไรรูทกับไม่มีรูท ถ้าในแง่ของการมี root choice สอง choice สามมี root ถ้าไม่มี root แน่ตอบ choice หนึ่งได้ อ่ะนั่นคือแง่ที่หนึ่งอีกแง่หนึ่งก็คือนะครับ พี่จะทำให้ทุกอย่างมันง่ายลงกว่านั้นนะครับ พี่แทน lambda ที่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้โห choice แรกจะเป็นสามนะครับไม่รู้ทันไหมนะครับ choice ที่สอง root สามคือ หนึ่งจุดเจ็ด choice ที่สามเนี่ยหนึ่งส่วน root สามคือประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับ อ่าตัวเลขประมาณแบบนี้ มันจะได้แง่คิดในแง่ที่ว่านะครับของเดิมเนี่ยเป็นหนึ่ง lambda เดิมเป็นหนึ่งและพลังงานจลน์เนี่ยเพิ่มขึ้นสามเท่า จาก K เป็น สาม เค พลังงานจลน์เพิ่มขึ้น มันจะเหลือในมุมมองที่ว่า lambda จะเพิ่มหรือจะลด ถ้าน้องสรุปได้ว่า lambda ลดลงน้องตอบได้เลยทันทีนะจุดนี้ ไม่มีเหตุผลอื่นเลยไปได้ทันที ถ้าน้องสามารถสรุปได้ และจริงๆควรจะได้ด้วยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับน้องลองกดข้อมูลเข้าไปนะเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ ความยาวคลื่นนะครับอย่างเช่นพวกคลื่นไมโครเวฟถ้าน้องพอนึกออกนะครับความยาวคลื่นยาวๆเนี่ยพลังงานจะน้อย ถ้ามีข้อมูลตรงนั้นอยู่อยู่อยู่ในนะแต่ถ้าไม่มี พี่ก็มีตรรกะอื่นมาช่วยตัดสินนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ